โอ้เอ็มพ่องเป็นพ่องหยังอีแม่พ่องหยังอีแม่ ฮะ พ่องหยังสิแม่ เออ อีแม่ไปลินป้าบ่อีแม่ไปลินกับเบอร์ดีป้าบ่ให้อีแม่ไปลินกับเบอร์ดีป้าบ่ฮะ บ่ไอเอ็มเผาเฮือน บ่ลูก ไอเอ็มให้แต่ไอเอ็มเผาเฮือนบ่ลูกฮะ โอ้โอ้ อือมื้อนั้นแหละเอาไอเอ็มไปนำเนาะ ไปบ่ โอ้ไปนำแม่บ่มื้อน่ะมื้อน่ะไปบ่มื้อน่ะ โอ้ ไปไปไปแม่พาไปเนาะ เออ แม่นบ่มันบ่เย็นบ่ หื้อออกหมดเลยบ่
โอ้ยสี่ล้านชอบไหม
บ่ เออหื้อออกหมดเลย ไม่หื้อหมดเลยบ่มันบ่เย็นบ่ลูก โอ้ เอาลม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  เอ้ยเอ้ยไผขี้ไห้เอ็มขี้ไห้
แปดพันพี่บะน้ำมันไปเอาอีก
แม่นบ่
จะมาหรือว่า ไว้
เอ็มขี้ไห้ เอ็มขี้ไห้เอ้ย อ๋อโอ้ย โอ้ย ขี้ฟองไผขี้ฟอง ไผพองเป็น ฮะไผพองเป็น บ่ลูก เอ็มพองเป็น